สวัสดีครับ
วันนี้น้องคุณ
มารีวิวไอศครีมครับ
วันนี้น้องคุณจะมารีวิวไอศครีม
อุ้ย
วันนี้น้องคุณ รีวิวไอศครีมอะไรครับ
จะมารีวิวขนม
ไอศครีมอะไรครับ
ไอศครีมขนมครับ
ไอศครีมช็อกอะไรครับเนี่ย
ครับ
ช็อก ไอศครีมอะไรครับท็อปอะไร
ทอปเทน
ไอศครีมท็อป10เป็นไอศครีมอะไรครับ
เป็นไอศครีมช็อกโกแลต
ช็ อกโกแลตมาแกะให้มาแกะให้เด็กแกะได้ไหม
ได้
ต้องแกะแบบนี้ เดี๋ยวนะ
ไอติมช็อกโกแลต
นั่งลงครับนั่งลงโอ้โห รสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไง
น้องคุณรีวิวแล้ว
โอ้โหอร่อยไหมครับ
ได้
อร่อยครับโอ้ ไหนดูใกล้ๆหน่อยสิ ว้าว ไหนดูสิไหนดูสิ โอ้ย ให้ขอดูหน่อยขอดูช็อกโกแลตหน่อยข้างในเป็นสีอะไร ข้างในเป็น
มันสีแบก
สีแบก สีแบกหรือสีบราว
สีแบก
เอาสีแบกอ้าวโอ้ย
ถ้าชอบเชนมันเป็นสีแบก ถ้าชอบเชนมันเป็นสีแบก
อร่อยไหม
เพราะอันนี้สีเปล่า
โอ้ยมันมีเม็ดอะไรด้วยนะมีเม็ดอะไรด้วย เม็ดอะไรเม็ดอะไร มันมีเม็ดอะไรเนี่ยขาวๆลองชิมดูซิลองชิมดูซิอร่อยไหม อร่อยมาก อร่อยมากเลยครับโอ้โหดูปากดูปากหน่อยดูปากหน่อยโอ้โห เต็มปากเลย นั่นไงนั่นไงไหนกินใกล้ๆหน่อยโอ้โห ดูปากดูปากปากเลอะหมดแล้วเอาเช็ดปากหน่อยเอาผ้าเช็ดปากไหนผ้าเช็ดปากโอ้ นี่ครับโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันมีช็อกโกแลตด้วย ไอ้กัดช็อกโกแลตดูสิ อือหือ อือหือ กินไอติมต้องกินอะไรก่อน ต้องกินอะไรก่อนถึงกินไอติมได้
ข้าว
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนถึงค่อยกินไอ
ติม
กินข้าวก่อนน้องๆกินข้าวก่อนแล้วค่อยกินไอติม นี่ดูโอ้ย อ่ะไว้คลิปนี้น้องคุณขอลาไปก่อนขอกินไอติมไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนี่แหละ ว้าว